ทำเพื่อให้เราตายเราต้องไม่ไปลงเรือกับเขาคนที่ปฏิเสธเหมือนเรือกำลังจะล่มครับ เรือกำลังจะจมให้เรายืนดูอยู่ฝั่ง ยืนดูเงียบๆนะครับให้จินตนาการว่าถ้าเขาปฏิเสธ ยืนดูบนฝั่งครับ อย่าโดดลงเรือเด็ดขาด เราจะตายด้วยนะครับ รู้ตอบข้อโต้แย้งยกตัวอย่างเช่นเขาถามว่าคุณเอก บริษัท Success More ดีกว่าบริษัทอื่นยังไงเราต้องตอบให้ได้ถ้าเรามันดี เราจะเสียความเชื่อมั่นทันที ยกอย่างเช่น มันดีคือเรามีระบบ SLA 3456 นะในการพัฒนา เราเป็นบริษัทเครือข่ายบริษัทเดียวในประเทศไทยที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ นี่ครับกว่า600บริษัทนี่คือการตอบข้อโต้แย้งนะครับ ต่อไป นะครับรู้ต่อไป4การนำเสนอ why นะครับ การนำเสนอ 6 why เนาะ 6 why ต้องเป็นของตัวเองครับความว่า why เป็นของเราเองเนาะ ซึ่ง ต่อไปอ่ะ4รู้ไปแล้วนะครับการนำเสนอ why 6 why เป็นของตัวเองเนาะต่อไป5ค้นหาครับ ตั้งเป้าหมายยกตัวอย่างเช่นผมตั้งเป้าหมายว่า จะสร้างรายได้เงินฝากในบัญชี1ล้านแรก1ล้านบาทแรกด้วยตัวเราเอง พี่น้องครับถ้าเราตั้งเป้าหมายปุ๊บสัญชาตญาณมนุษย์มันจะบอกเลยว่า เราจะทำทุกอย่าง เพื่อให้ได้ไปถึงเป้าหมาย นะครับมันจะบอกตัวเองเลยว่าเราตื่นเช้าขึ้นมา ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเราจะมีเงิน1ล้านไหม ถ้าเราอยู่เฉยๆมันจะมีเงิน1ล้านไหม ถ้าเราอยากมีเงิน1ล้านเราจะทำอะไรบ้างมันจะตอบตัวเองเลย เพราะมนุษย์ เกิดมาเพื่อเรียนรู้ครับ นะครับ ถ้าเราตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนเราจะ มุ่งหน้าอย่างเดียวพี่น้องครับ เราจะฝึกหัดอะไรที่ไม่รู้ก็ต้องรู้แล้ว เห็นไหมครับไม่รู้เราจะทำยังไงเราจะรู้เราทำยังไงมันจะไปถึงเป้าหมายได้ มนุษย์ จะทำทุกวิธีทางเพื่อ ทำให้ตัวเองไปหาเป้าหมาย นะครับ เรามีสัญชาตญาณในตัวนี้ นะครับ ต่อไป2อยู่ที่ค้นหานะค้นหา อยู่ใน5ค้นหาตัวที่2นะครับลีดรายชื่อ เอา50รายชื่อก่อนนะครับคนที่รักเราคนที่ศรัทธาในตัวเรานะครับ คนที่เรารักคนที่มีความขยันคนที่อยากสร้างรายได้คนที่มีความกตัญญู คนที่มีคุณสมบัติ ชอบเรียนรู้ชอบอะไรที่ ตื่นเต้นท้าทายชอบอะไรที่เรียนรู้สิ่งใหม่ๆครับเป็นการสังเกต คนที่เราจะไปสปอนเซอร์ นะครับคนนี้เป็นคนที่สู้ชีวิตอะไรอย่างนี้ นะครับนี่คือการ list รายชื่อออกมา50คนแรกเนาะ ต่อไปโทรนัดหมายครับพี่น้องครับ อยู่ในขั้นตอนที่ 3 ของ 5 คนหานะ โทรนัดหมายเราต้องชัดเจนครับ ผมก็พลาดนะครับ เมื่อก่อนผมก็พลาดเนาะการโทรนัดหมายเราต้องชัดเจน บอกไปเลยว่าเราจะไปหานะ เวลานี้วันนี้จะไปนำเสนอบริษัทนี้ ตัวนี้เราทำอันนี้อยู่ต้องชัดเจนครับ ห้ามบอกว่าจะไปเล่นด้วยเด็ดขาด ผมก็พลาดนะครับที่ว่าเราจะไปเล่นด้วยนะจะไปเล่นด้วยจะไปเจอนะไม่ได้เจอ พอไปปุ๊บสีมาเปิดเขากับผ้าห้าวเหรียญยีริซื้อเบียร์มาไปถ่าซื้อเหล้ามาไปถ่าอันนี้ผิดครับ <laughs> เราบอกเราเลยว่าเราจะไปแนะนำอันนี้ต้องชัดเจนนะครับ เราทำ